รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กัน พอบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องไปฟังคำพิพากษาเนี่ยแกจะเริ่มไปแกป่วยแล้วเฮ้ยเครื่องบินส่วนตัวกูอยู่ไหนเนี่ย นะคนขับน้ำมันพอไหมเนี่ย นะ เออจะไปทางเรือก็ไม่ได้นะเพราะมีคนขโมยเรือไปแล้วสามลำเรือน้ำมันเถื่อน นะพอใกล้ถึงวันขึ้นศาลเนี่ยทักษิณถามเฮ้ยกัปตันพร้อมยังนะไม่ใช่หรอกครับแกไม่หนีนะครับแกจะบินไปศาลนะครับ ก็แซวนะครับผมนี่ก็ เอฟ ซี พี่สินเก่า แต่ผมชอบแกเรียกแกว่าพี่เหลี่ยมเพราะอะไรแกนี่แม่งโคตรเหลี่ยมจัด ไม่เคยเห็นใครเหลี่ยมเท่ากับพี่เหลี่ยมนี่เลย เหลี่ยมจนกลมเลย พอเวลาจะไปศาลที่ไรแกก็ไปไงป่วย พอศาลตัดสินจำคุกปุ๊บนี่นะป่วยหนักเลยนะคันนี้ ชั้นสิบสี่ต้องรอเลยอ่าชั้นสิบสี่ต้องมาครับก็ไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนะครับเขานัดพี่เหลี่ยมผมเนี่ยไปพบอัยการเพื่อพาไปส่งฟ้องเนี่ยถ้าเกิดศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยผมว่าแกน่าจะความดันขึ้นแล้วอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะหายใจไม่ออกอะไรต่างเนี่ยก็เตรียมรถพยาบาลนะครับชั้นสิบสี่แอร์เออเปิดให้สั่นนะ นะเพราะว่าไม่รู้แกใจยังไง นะครับ พี่สินเนี่ยแกสุขภาพไม่ค่อยดีหรอก เวลาจะขึ้นศาลอะไรเนี่ยแกจะเริ่มแบบ เสียงแหบ โอ้ หมอต้องมาแล้ว นะ ปวดหัวตัวร้อนความดันโรคหัวใจ เอ่อหัวใจเต้นผิดปกติตุบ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  นะหัวใจคุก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 อะไรต่างหัวใจมันก็จะเริ่มอะไรต่างๆโควิดก็ตามมาแล้ว นะแล้วตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าโควิดระบาดเนี่ย แล้วเมื่อเช้าผมดูข่าวตื่นมาตกใจเลยก็บอกนายกติดโควิดผมตกใจนายกชื่ออะไรอ๋อเศรษฐานึกว่าอะไรสินนี่ไง พรุ่งนี้จะไปศาลแล้วดูแลตัวเองหน่อยอย่าเที่ยวเดินไปนู่นไปนี่เดี๋ยวเกิดอะไรติดโควิดขึ้นมาแล้วมันจะยุ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าไงแสดงความคิดเห็นหน่อยผมต้องเป็นห่วงแก นะ ห่วงพี่เหลี่ยมอะ เจอใครเหลี่ยมขนาดนี้นะคนเป็นคนเหลี่ยมคนเหลี่ยมเนี่ยแปลว่าคนฉลาดนะ นะแกเป็นคนเหลี่ยมเป็นคนฉลาด สังเกตแกบอกแกไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองแล้วกลับมาเลี้ยงหลาน นะแต่กลับส่งลูกไปเป็นหัวหน้าพรรคอ่าแกบอกแกไม่ได้มาเลี้ยงลูกนะเพราะนั้นแกส่งลูกไปเป็นหัวหน้าพรรคไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วออกจากคุกปุ๊บนู่นเนี่ยขึ้นเลยเวทีเพื่อไทยเลย นะครับ นะการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ยุ่งหรอกนะไปนู่นเลยป๋าชาญปทุมธานีงานบวชลูกเลย และแถมขึ้นเวทีพูดว่าอะไร ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วนะจุกรู ผมไม่ยุ่งการเมืองมาเลี้ยงหลานครับจะไปขึ้นเวทีนู่นน่ะป๋าชาญเนี่ยเนี่ยปทุมธานีบอกว่าผมกลับมาแล้ว หลายคนจำผมไม่ได้ นะแซะไปที่ไหนอะ บิ๊กแจ๊สไง มีวันนี้พวกพี่ให้แจ๊สบอกไม่ได้ไม่ได้แล้วกูอยู่กับมึงไม่ไหวแล้วไอ้ห่า นะกูขอไปเป็นนายกของกูเองดีกว่า ขืนอยู่กับพี่เหลี่ยมคงไม่ได้เป็นแล้ว นะพี่แจ๊สก็ไปลงแข่งกับ ป๋าชานะ นะก็ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นนะครับ ข่าวลือเขาบอกนะการแข่งขันที่ปทุมธานีเนี่ยนอกจากกระแสต้องกระสุนนะครับ นะใครจ่ายหนักเนี่ยมีโอกาสได้เป็นนะ นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสก็เรื่องนึงนะแต่กระสุนนี่ดิ มันอยู่ที่จ่ายหนักนะ ใครมือหนักอ่ะพี่น้องคิดว่าใครจะมือหนักล่ะ ผมก็ไม่รู้นะเขาบอกนะถ้าใครมือหนักกับคนนั้นเป็นไงนายกอบจนะครับ ปทุมธานี นะครับไม่มีฟุกนะครับนายกอบตเนี่ยการนายกอบจทั้งหลายเนี่ยวันก่อนเนี่ยผมไปนั่งกินไวน์กันเนี่ยไปไปโคราชก็คุยกับนักการเมืองคุยกับท่านอดีตผู้ว่า อดีตผู้ว่าวิโรจน์โคราชคุยกันหลายคนคุยกับท่านนายกเทศมนตรีคุยอะไรเยอะแยะนะครับเจอหลายคนนะ นายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกพี่เด การเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าปทุมธานีหรือที่ไหนเนี่ยมันต้องแจก นะถ้าเราถ้าเราไม่แจกเขาหาว่าเราไม่รักประชาชนจริงนะถ้าแจกสองร้อยเขาเรียกว่ารักสองร้อยนะครับ นะครับแต่ถ้าแจกห้าร้อยนี่ก็รักห้าร้อยแจกพันก็รักพัน ถ้าแจกสองพันเนี่ยรักคุณเท่าฟ้าจุกรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะครับการเลือกตั้ง นายกอบจต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เงิน นะครับใช้เงินต่างๆในการหาเสียงค่าน้ำมันรถบางคนก็เบี้ยเลี้ยงแพงเอ่อบางคนก็อ่าเวลาจะเดินทางมาเลือกตั้งนี่ มันไม่มีค่าน้ำมันก็ต้องดูแลกันไปคนละพันสองพันเนี่ยแล้วเดี๋ยวช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย นะบางคนขนมาเป็นคันรถเลยนะใส่เสื้อมาเลย นะครับเพราะนั้นการเมืองไทยเนี่ยมันจะต้องใช้เงินใช้ทองอ่ะถ้าไม่มีเงินก็อย่าเสือกมาเลยพูดตรงๆยกเว้นว่าไปลงพรรคก้าวไกล
พินัยกรรมทำได้วิธีไหนบ้างครับ
พินัยกรรมมีหลายแบบนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณห้าแบบหนึ่งพินัยพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับสองพินัยกรรมธรรมดาก็ใช้พิมพ์สามพินัยกรรมลับสี่พินัยกรรมด้วยวาจา แล้วก็ห้าพินัยกรรมฝ่ายเมืองประมาณนี้ห้าอย่างครับแต่แนะนำนะครับทำพินัยกรรมไปทำที่อำเภอดีที่สุดครับ นะฟังรายการพี่เดเนี่ยได้ความรู้ตลอดนะ รายการอื่นไม่มีใครเขาจะมาให้ความรู้เหมือนพี่เดนะ เพราะพี่เดเนี่ยเรียนกฎหมายมาจบมาเป็นทนายความมาสามสิบเก้าปี แล้วก็เป็นอาจารย์ผู้บรรยายกฎหมายพิเศษให้สถาบันการเงินนะ นะใครจะเชิญไปที่ไหนก็ได้ นะครับยินดีนะ อืม
บริษัทเลื่อนจ่ายเงินเดือนได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ครับถึงเวลาต้องจ่ายเงินตามนั้นนะครับเลื่อนจ่ายเงินเดือนไม่ได้ผิดกฎหมายนะติดคุกหกเดือนนะพรบคุ้มครองแรงงานมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ อืม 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 ก้าวไกลเปิดหน้าชนกกต รวบรัดตัดความเร่งรีบ ใช้เอกสารชิ้นเดียวยื่นคำร้องต่อศาลยุบพรรคก้าวไกลก้าวไกลก็ไม่พอใจ ก็เอาคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเดียว มาแล้วก็ยื่นเลยแทนที่จะเรียกเข้ามาสอบถามชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแจ้งข้อหาไม่เอาอันนี้ก้าวก้าวไกลเขาก็โวยวายอยู่ อืมดับคาส้วมผู้ร้ายบุกยิงเจ้าของสวนทุเรียน โอ้นี่ไอ้นี่มันโอ้โหมือปืนนี่ใจร้ายอย่างนะ แทนที่จะให้เขาขี้เสร็จก่อนนะครับเขากำลังขี้กันไปยิงเขาตายเลย นี่ข่าวจากไทยรัฐโหดที่หายยิงทั้งขี้เลยเนี่ย นะครับ โอ้โห ยิงตอนไหนไม่ยิงอ่ะ ยิงตอนขี้เนี่ยเป็นไงถือว่าเป็นการทารุณกรรมเลยนะ ฆ่าคนตายทั่วไปเท่าไหร่ร้อยขี้เสร็จหน่อยก็ไม่ได้ เนี่ยยิงคากำลังขี้เลยครับดูเนี่ย แล้วเวลาตายเนี่ยต้องขี้หักคาตูดอยู่เงี้ยทำไงเนี่ยดูข่าวแล้ว โอ้โหโหดจริงๆเลยดูข่าวเนี่ยผมดูเนี่ยดูทาง YouTube เนี่ยนะ คนสมัยนี้แม่งโหดทำไมไม่ลอยเขาขี้เสร็จก่อนไม่ได้หรือไง พี่น้องคิดเหมือนผมไหมนะยิงคาเลยยิงคาดากเลยคิดดู นะแล้วขี้คาตูดอยู่เงี้ยแล้วตายไปเนี่ยแล้วจะไปบอกยมบาลยังไงว่าเป็นอะไรตาย โอ้โห ทำไมมันโหดกันเหลือเกินนะ อืม เนี่ย เออคนร้ายสมัยนี้ ตัดมือยังไม่เท่าไหร่นี่แม่งยิงคาดากเนี่ยนะครับอืม อะไรของมันก็ไม่รู้ โอ
โอ้
นะครับมีอะไรก็ อืม
มรดกตกทอดของแม่แม่เดียวกันนะคะ
ครับ
แต่คนละพ่อเราสามารถขอแบ่งส่วนนี้ได้ได้ไหม
ก็เป็นผู้สืบสันดานนะครับเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันหรืออะไรก็ถือว่าเป็นลูกอ่าเป็นผู้สืบสันดานได้เท่ากันนะ ได้เท่ากันเขาใช้คำว่าผู้สืบสันดาน
นี่มีคนถามเกี่ยวกับแบ่งมรดกนี่เยอะนะคะวันนี้
เยอะ
วันนี้เยอะนะวันนี้นะ
เออ
วันนี้เยอะนะ
ไม่แสดงว่ารวยเนี่ยไอคนที่ฟังรายการเรานี่แม่งรวยนะพ่อแม่รวย นะส่วนใหญ่ก็รอแบ่งสมบัติพ่อแม่ไม่คิดจะมากินกันหรือไงไม่รู้วันๆถามแต่เรื่องว่าถ้าพ่อกูตายจะได้เท่าไหร่อะไรกันนึงนะ แสดงว่าพวกนี้พ่อแม่มีตังค์อ่ะ พ่อตายก็รวยกันเป็นแถวไม่ได้รวยมาจากอะไรนะมรดก อืม
คนนี้เขาบอกว่านายจ้างเบี้ยวค่าแรงเบี้ยวค่าแรงไม่พอค่ะอาจารย์ยึดเงินประกัน
อืม เหรอ
ผมไปอีกสองหมื่นไม่ยอมให้
โอ้โห ทำไมใจร้ายยังไง ค่าแรงนี่ต้องจ่ายไม่จ่ายติดคุกหกเดือนนะครับอย่าไปเบี้ยวนะค่าแรงเนี่ยไม่ได้เลย
เงินประกันเอาเขาไปด้วย
เงินประกันก็เอาเขาอีก บริษัทไหนว่าทำไมเนี่ย ทำไมโหดเหลือเกินวะ อืม มีอะไรที่น่าสนใจมีไหม
คนขับรถผู้อ่ารถโดยสารนะคะอาจารย์หลับใน
อืม
แล้วทำให้แบบผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ยเราฟ้องคนขับได้ไหมคะหรือว่าฟ้องที่ไหน
ได้แต่มันจะมีตังจ่ายแล้วมันเป็นลูกจ้างเขา ต้องฟ้องไงเนี่ย เออนะครับ ต้องฟ้องเจ้าของรถนายจ้างอืมนะครับ อืม ผู้ร้ายบุกยิง ดับคาอาคาส้วมเจ้าเจ้าของสวนทุเรียนโอ้โหนี่แม่งโหดจริงเลย มือปืนนี่แม่งโหดร้ายมากเลย จะปล่อยเขาขี้เสร็จยังไม่ได้ด้วยเนี่ย มันมันโหดที่หมายคนสมัยนี้นะ รีดสวยน้ำกระท่อมร้อยตำรวจเอกอ้างเป็นสอบสวนกลางพาพวกรีดสวยน้ำกระท่อม นะ เลวได้ใจนะ เลวได้ใจ อืม เลวจริงเลย
บริบริษัทจะปิด บริษัทจะปิดตัวค่ะอาจารย์ให้เซ็นให้ให้เซ็นแบบหนังสือลาออกให้พนักงานเซ็นหนังสือลาออกแทน
ต่อไม่ได้แล้วครับนะ อัดคลิปไปเลยนะ อย่าไปเซ็นนะเซ็นปุ๊บเนี่ยหมดสิทธิ์ในการได้ค่าชดเชยเลย เพราะฉะนั้นใครเป็น เอฟ ซี พี่เดเนี่ยนะต้องกินข้าวนะอย่าไปแดกหญ้าต้องหยุดแดกหญ้าเพราะว่าอะไรถ้าเป็น เอฟ ซี พี่เดแล้วต้องหยุดแดกหญ้าได้แล้วหญ้าไม่ต้องอย่าไปเซ็นเซ็นแม่งจบเลยนะ นะลาออกถ้าคุณไปไง เลิกสัญญาเองเลยคุณไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้วแล้วคุณก็จากไปคุณจะไปได้อะไรล่ะครับ นะนะครับนะเขา
บริษัทเขาบอกว่าให้ไปยื่นประกันสังคมเป็นคนว่างงานแทน
บอกไม่ได้อย่าไปหลงเชื่อนะนะอัดคลิปไว้